แมวเหมียวครับตอนเช้าๆนะครับ นึ่งข้าวนะครับ <laughs> นึ่งข้าวตอนเช้านะครับณิชาก็เพิ่งตื่น <laughs> แม่ก็ รวมกันมากินอาหารนะครับ <laughs> สนุกณิชาเลยนะครับ ณิชามาณิชา ณิชา ไปกินอาหารละในครัว นี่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 
ไอ้ล่ะคุณยังลูก อะ โอ้แน่
เนี่ย
ไปนั่งกินข้าวอืมเอากิน จ้ากินก่อน
เอ๊ะแมวเหมียว สมหวังนะครับ สมหวังมากินข้าวเหมือนกันนะครับ แซ่บบ่ณิชาหืม อืม อืม เอาไปณิชาเอาไปมาแล้วนี่ นี่ กินน้ำเหรอเอาไป อืม
ใครเนี่ย
ไอ้มินนี่มินนี่มินนี่
อือฮึ เบิ่งเบิ่งเบิ่งขานี่คือมีแตะตีนแท้ ตีนน้อยอยู่ไสแม่เอาให้มา เอานี่ลูกอ่ะ อ่ะ
วัฒนัท
เดี๋ยวแม่สิซื้อ อันนั้นให้เด้อ แม่ซื้อสร้อยมาให้ก็ไปเจนเด้อ โอ้ซื้ออันนั้นกันน่ะ นั่งนั่ง <laughs> เขานั่งทางนี้บ่คะ
มีโชคมีโชคมีโชคกินข้าวยังมีโชคอะฮะ กินข้าวยังมีโชค
หนาไปขูดอีหยังมา
ใส่บาตรเนาะณิชา ณิชาใส่บาตรตอนเช้าเนาะ ต้องได้ใส่ไหมเนาะณิชา อร่อยไหมอ่ะอ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย เออชิมหน่อยอ่ะอืม อ่ะณิชา ณิชาพี่ อ่ะเดี๋ยวมาทันเด้อ มาจ้าเด้อ อืม จ้า จ้าแล้วจ้าแล้วเฮ้ย คือว่าจ้า เข้ามาแล้วณิชา คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ